ดูนะครับ นี่ก็เป็นคลองน้ำแบบโง่ๆนะครับ ก่อนที่จะมีไอ้ตัวนี้มานะครับ แท้ที่จริงแล้วมันเป็นคลองน้ำแบบโง่ๆมันก็ไม่ได้เป็นไปอะไรมากนะครับ ดูข้างหลังครับ เมื่อก่อนมันเป็นคลองน้ำแบบนี้นะครับ มันก็เป็นคลองน้ำธรรมดานี่แหละ ถ้าเป็นบ้านเราก็ถือว่าโอเคนะ แต่ดูครับดูความเหลือของพวกเขานะครับ ที่นี่คือเกาหลีใต้นะครับ ดูความเหลือนะครับ ไม่ใช่ปูนธรรมดานะครับ เป็นบล็อกที่ออกมาจากโรงงานอิตาเลียนของเกาหลีใต้โดยเฉพาะนะครับ ที่ส่งมาเรียงกันเป็นชั้นๆเนี่ยเรียงเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนอย่างเงี้ย เรามองเห็นศักยภาพในการ ขยายอำนาจ ขยายบทบาทหน้าที่ แล้วก็มีความโปร่งใสซื่อตรงนะครับ ที่ทำให้ประเทศเขามีการพัฒนามาถึงทุกวันนี้นะครับ ดูครับปกติแล้วมันเป็นคลองน้ำธรรมดามันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ทำเพิ่ม ย้ำนะครับว่าตรงนี้คือบ้านนอกนะครับ ชนบทนะครับ ไม่ใช่ในเมืองหรืออะไรนะครับ ก็เป็นการจัดวางแผนผังเมืองที่ดีนะครับ เพราะว่าน้ำที่ไหลเนี่ยอาจจะเป็นน้ำที่ดูแล้วรู้สึกว่ามันน้อยนะครับ แต่ว่ามันไหลตลอด ถามว่ามันไหลมาจากตรงไหนครับนู่นนะครับ มันไหลมาจากเขาลูกโน้นนะครับ มันไหลตลอดนะครับ เกาหลีเขามองเห็นความสำคัญของทรัพยากรน้ำนะครับ จึงต้องมีการทำให้ดีที่สุดน้ำทุกหยดต้องมีคุณค่านะครับสำหรับเกาหลีนะครับ